เอาแล้วผมก่อนจะไปรับชมคลิปผมเพจซุปเปอร์ไก่ SHOP ขายดีผู้ติดตามจะ 5,000 แล้วนะผมก็อย่าลืมมากดติดตามเยอะๆกันเลยนะผมนะก็เพจนี้เขาขายดีเกมฟรีไฟราคาถูกนะแล้วก็รับเบอร์มาสมัครปลอดภัย 100% อะไรเนี่ย1เบอร์7 wallet คืออะไรอ๋อนี่สำหรับคนที่จะผูกเมลไงคนที่แบบว่าเบอร์ตันแล้วก็มาที่นี่ได้เลยนะตามนี้เลยราคามาอ่านรายละเอียดนะครับนี่ซุปเปอร์ไก่ SHOP ขายดีเกมก็กดมาที่ภาพนี่อ่านรายละเอียดดูว่ามีอะไรกันบ้างรับเป็นกลางไอดีเกมซื้อขายดีเกมออนไลน์รับแก้เฟซติดเนียนตัวตนรับแลกวอลเป็นธนาคารรับภาพถ่ายในเกมอะไรเนี่ยลองเข้ามาอ่านกันนะผมแล้วก็ลองเลื่อนเลื่อนมาดูว่ามีอะไรดีขายบ้างฝากกดติดตามช่อง YouTube เขามีทำช่อง YouTube ด้วยหรอก็เนี่ยมาดูกันนะครับนะก็นี่รับเติมเพชรกิจกรรมอะไรเนี่ยก็เยอะแยะแบบนี้กันเลยนะผู้ติดตาม 5,000 เกือบ 5,000 กันแล้วนะแล้วก็เนี่ยมีอะไรอ่านเยอะแยะขั้นตอนการรับซื้อ ID เนี่ยลองเข้ามาอ่านนะใครที่ร้อนเงินก็มาขายได้นะครับเขารับซื้อราคาร้อนด้วยนะแต่ต้องของต้องมีนะรับซื้อหลักๆยิ่งดีเลยตัวละครหลักๆนะก็โอเคนะครับนะแค่นี้เองเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะอย่าลืมมากดติดตามนะใครที่อยากได้ราคาถูกๆก็เพจนี้เลย
เอาละเรามาอยู่ในรหัสสินค้า FF 430 ขายในราคาเพียง 490 บาทเท่านั้น ไปดูกันเลย เลเวล 49 แรงจัดอันดับ Go 1 แรงจัดอันดับ 4v4 แพลตินัม 1 โปรไฟล์ประมาณนี้ คอลเลกชัน สกินอาวุธ AWP สีแดง สกา มีหลายกระบอก สกาลายดากอน มีดหัวตัดมาเชเต้ ไม้เบสบอล AN 94 ท่าทางประมาณนี้ ของประมาณนี้ พาหนะไม่มี ร่มชูชีพ ตรามี2ตรา ตัวละคร อันวาโร โมโค ประมาณนี้ การแต่งตัวมีประมาณนี้เลยสำหรับแฟชั่น ประมาณนี้ กางเกง รองเท้า ชุด มี2ชุด เป็นส่วนของผู้หญิง ส่วนของผู้หญิงก็จะมีตามนี้เลย มีหน้า เห็น หน้า 2ชุดใส่ได้ อื่นๆ กุ้ง1ตัว นกอินทรี1ตัว แล้วก็ตัวนี้แมวอีก1ตัว คัสตอม บัตรชาม่วงไม่มี รหัสสินค้า FF 430 ราคาเพียง 490 บาทเท่านั้น สนใจทักเพจซุปเปอร์ไก่ SHOP ขายดีมาได้เลย เอาละมาอยู่ในรหัสสินค้า FF 431 ราคาเพียง
Time to slice and dice.
550 บาทเท่านั้น ไปดูกันเลย เลเวล 50 rank จัดอันดับ Silver 1 rank CVC Gold 1 โปรไฟล์ประมาณนี้ คอลเลกชัน skin อาวุธ AK47 Dragon มหากาพย์ของความแร skin อาวุธ มีดหัวตัด มาเชเต้ ไม้เบสบอล AN94 ไอซ์วอลสีดำ ท่าทางประมาณนี้ กระเป๋าสะพาย กล่องดวงใจ พาหนะไม่มี แอร์บอร์ดประมาณนี้ ร่มชูชีพ พื้นหลังรูปตรา ตามี3ตา ตัวละคร ประมาณนี้ โมโคฮายาโตะ แต่งตัว การแต่งตัวประมาณนี้ เลื่อนให้ดูกันอย่างเร็วๆ มีเคราซานตาคลอส เคราซานตาคลอสก็แล ประมาณนี้ รองเท้า ชุดมี 5 ชุด ไปดูในส่วนของผู้หญิง หน้ากากซานตาคลอสมีลาย paint กางเกง รองเท้า ชุดประมาณนี้ มีชุดที่ยังไม่ได้เปิด 4 ชุด อื่นๆ บัตรชำระ คู่หู ชินซี 1 ตัว หมาป่า บัตรสร้างห้องเหลือ 1 ใบ รหัสสินค้า FF 431 ราคาเพียง 550 บาท สนใจทักเพจซุปเปอร์ไก่ SHOP มาได้เลย เอาละมาอยู่ในรหัสสินค้า FF 432 ในราคาเพียง 750 บาทเท่านั้น ไปดูกัน เลย
Chegou a hora.
รหัสนี้ เลเวล 59 rank จัดอันดับ rank Gold 4 จัดอันดับ 4v4 แรงค์ฮีโรอิก 40 24 ไปเลย แรงค์จัดอันดับฮีโรอิกไปเลย โปรไฟล์ประมาณนี้ คอลเลกชัน skin อาวุธ AK Valentine UMP สกา ของความแร Cupid Love สกาชมพู กระทะ กระทะไก่ กระทะทอง Snowstorm มีดหัวตัดไม้เบสบอล Hand of Victory M60 คาตานะ คาตานะใหม่ Oriental Print ไม่รู้อ่านถูกไหมท่าทางประมาณนี้ กระเป๋า กล่องดวงใจ พาหนะ มีรถ2คัน แอร์บอร์ด ร่มชูชีพ น้ำด่างรูปตรา มี2ตรา ตัวละคร แอล็อก โจต้า โมโค ออโรรา ประมาณนี้ มาในส่วนของแฟชั่น ประมาณนี้เลย มีหน้ากาก สีขาว ถอดเสื้อ มีเซ็ตชุดใหม่ skin season ใหม่ ประมาณนี้ กางเกง ชุด ของตัวละครผู้หญิง ประมาณนี้เลย กางเกง รองเท้าชุด แพ็กเกจมีอยู่6อันที่ยังไม่เปิด อื่นๆ มีผลึกคริสตัล1ลูก เอาไปแลก skin ได้ ผลึกคริสตัล มีแพนกวิน skin ใหม่ของสัตว์เลี้ยง 6 7 8 9 มีสัตว์เลี้ยง9ตัว ขาดอยู่ตัวเดียว ขาดอยู่2ตัว บัตรสร้างห้องไม่มี แรงค์ฮีโรอิก 4v4 โหดๆ เอาไปเลย รหัสสินค้า FF 432 ราคาเพียง 790 บาทเท่านั้น สนใจทักเพจซุปเปอร์ไก่ SHOP ขายดีได้เลย เอาละมาอยู่ในรหัสสินค้า FF 433 ในราคา เพียง
Time to slice and dice.
650 บาท ไปดูกันเลย เลเวล 56 rank Platinum 3 rank 4v4 Diamond 2 โปรไฟล์ประมาณนี้ คอลเลกชัน skin อาวุธ MCA1 Wild Parrot สกาสีเขียว MP40 ฟาร์มัสแวมไพร์ ไม้เบสบอล มหากาพย์ของความแร ไอซ์วอลสีม่วง และสีดำ ท่าทางประมาณนี้ กระเป๋าสะพาย กล่องดวงใจ พาหนะ รถยนต์มี รถมอเตอร์ไซค์ แอร์บอร์ด ชูชีพ พื้นหลังรูปตรามีหนึ่งตรา ครบรอบ 3 ปี ในส่วนของตัวละคร มีประมาณนี้ โมโคฮายาโตะ การแต่งตัว มีเซตบูเมริโอเนต เซตแร ประมาณนี้เลย มีโมนเอกมาร์ค อันใหม่ มีถอดเสื้อ ประมาณนี้ แรๆกันไปเลยรหัสนี้ กางเกงประมาณนี้ แฟชั่นสวยๆ ชุดหนึ่งชุด ตัวละครผู้หญิง ประมาณนี้ มีเพ้นหน้าเหมือนเดิม ชุด 3 ชุด บัตรเพิ่ม เหลือ 7 วันและ 11 วัน ใช้กันอย่างนานๆเลย ไอเทมประมาณนี้ คู่หู 1 ตัว 2 ตัว 3 ตัว บัตรสร้างห้องเหลือ 2 ใบ เอาไปสร้างเล่นกับเพื่อน รหัสสินค้า FF433 ราคาเพียง 650 บาทเท่านั้น สนใจทักเพจซุปเปอร์ไก่ SHOP ขายดีได้เลย
ฝากทุกคนมากดติดตามด้วยนะผมขายดีราคาถูกๆนะนี่เลยมาดูกันได้นะ เป็นไอดีล็อตใหม่ลงเรื่อยๆเลยเพจซุปเปอร์ไก่ SHOP ขายไอดีเกมใครต้องการจะขายรหัสหรือซื้อรหัสก็กดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับนะก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปให้นะครับก็โอเคอย่าลืมมากดติดตามกันด้วยนะครับ